สวัสดีค่ะกลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงในสื่อโซเชียลมีเดียเกี่ยวกับค่ายใหม่ของ LISA BLACKPINK หลังจากแฟนๆทั่วโลกต่างปลื้มปริ่มยินดีที่ LISA ไม่ต่อสัญญาเดี่ยวกับทางค่าย YG Entertainment โดยเธอและสมาชิกอีก 3 คนของ BLACKPINK มีเพียงสัญญาวงร่วมกันเท่านั้น สาวๆไม่มีใครต่อสัญญาเดี่ยวกับทางค่ายสักคน โดยเจนนี่ได้เปิดค่ายเป็นของตัวเองเพื่อดูแลผลงานเดี่ยวของเธอรวมไปถึงผลงานในอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นซึ่งจากการประกาศเปิดค่ายอย่างเป็นทางการของเจนนี่ทำให้ทั่วโลกต่างจับตามองถึงสมาชิก BLACKPINK ที่เหลือว่าอีก 3 สาวอย่าง LISA จีซูโรเซ่จะเปิดค่ายเป็นของพวกเธอเองหรือไม่ล่าสุดแฟนๆและชาวเน็ตต่างถกสนั่นเกี่ยวกับอนาคตในวงการศิลปินของ LISA ว่าเธอควรจะมีค่ายเป็นของตัวเธอเองหรือว่าเธอควรจะเลือกเซ็นสัญญากับค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ฝั่งอินเตอร์ที่มีทีมงานมืออาชีพพร้อม support และให้คำแนะนำกับเธอชาวเน็ตบางกลุ่มแสดงความคิดเห็นว่าอยากให้ LISA เปิดค่ายเป็นของตัวเองเพราะดูจากผลงานล่าสุดของ LISA ในช่อง LiLi Film ที่เธอทำ MV และร้องเพลง cover เพลงของ Britney Spears เพื่อเป็นของขวัญให้กับแฟนๆทั่วโลก LISA ทำผลงานชิ้นนี้ออกมาได้ดีสมบูรณ์แบบทั้งการร้องเพลงและมิวสิกวิดีโอที่มีการลำดับภาพอย่างยอดเยี่ยมชาวเน็ตยังกล่าวต่อด้วยนะคะว่าจริงๆแล้วไม่ใช่เพียงแค่การ cover เพลง My Only Wish ของ Britney เท่านั้นแต่ LISA มักจะทำผลงานเดี่ยวในช่อง LiLi Film ของเธอออกมาได้อย่างไร้ที่ติโดยเฉพาะเพลงก่อนหน้านี้อย่าง Tomboy LISA ก็ production ออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมซึ่งจากผลงานที่แฟนๆทั่วโลกได้เห็นทำให้เชื่อว่าเธอสามารถเป็นเจ้าของค่ายได้และสามารถมีทีมงานที่ดีในการสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆมาให้แฟนๆได้ติดตามในขณะที่ชาวเน็ตอีกกลุ่มนะคะเพื่อนๆเห็นต่างและตั้งข้อสังเกตว่าอยากให้ LISA เซ็นสัญญากับค่ายฝั่งอินเตอร์ที่มีระบบอยู่แล้วเพราะเธอจะได้โฟกัสไปที่งานดนตรีและงานการแสดงอย่างเต็มที่เธอจะได้ไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลังในแง่ของศิลปินและผู้บริหารโดยก่อนหน้านี้มีข่าวลือที่เคยถูกเปิดเผยว่า LISA จะเซ็นสัญญากับค่ายฝั่งอินเตอร์และค่ายใหม่จะให้อิสระเธออย่างเต็มที่ทั้งผลงานเพลงและลิขสิทธิ์ซึ่งจากข่าวลือสัญญาก่อนหน้านี้เชื่อว่า LISA จะได้รับสิทธิประโยชน์ดีที่สุดในทุกๆด้านและเธอจะได้โฟกัสเรื่องงานอย่างเต็มที่นอกจากนี้นะคะเพื่อนๆก็มีชาวเน็ตอีกกลุ่มที่แสดงความคิดเห็นว่าเป็นไปได้ยากที่สาวๆจะเซ็นสัญญาเดี่ยวกับค่ายเพลงอื่นเพราะสาวๆเซ็นสัญญาวงกับทางค่าย YG Entertainment ไว้แล้วนั่นจึงเป็นเหตุผล ที่พวกเธอจะมีอัลบั้มร่วมกัน ในแง่ของการทำอัลบั้มเป็นไปได้ยากที่สาวๆจะทำทั้งอัลบั้มกลุ่ม และอัลบั้มเดี่ยวไปพร้อมๆกัน แล้วเพื่อนๆคิดเห็นในเรื่องนี้กันอย่างไรบ้างก็มาคอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนี้นะคะ นอกจากนี้นะคะเพื่อนๆ อัปเดตผลงานล่าสุดของลิซ่าที่ปล่อยออกมา ให้แฟนๆใจละลายไปทั่วโลก กับการขึ้นปกนิตยสาร Elle Magazine ซึ่งต้องบอกเลยว่าลิซ่าทำให้แฟนๆตะลึงกับลุคสุดเท่ปนเซ็กซี่ของเธออีกแล้ว หลังจากแฟนๆทั่วโลกต่างเห็นเธอในลุคสาวน้อยสดใสมีความรัก ในเพลง My Only Wish แต่เพียงแค่ไม่กี่วันลิซ่าก็ทำให้แฟนๆว้าวุ่นอีกครั้ง กับลุคเท่ๆแต่แฝงไปด้วยความเซ็กซี่ อย่างไรก็ตามภาพเซตนี้ของลิซ่าถึงแม้จะเป็นภาพที่งดงามไร้ที่ติแค่ไหน แต่แฟนๆก็กลับรู้สึกว่าไม่ชอบสไตล์การถ่ายภาพของช่างภาพเกาหลีใต้เจ้าเก่าเจ้าเดิม ที่ชอบถ่ายภาพลิซ่าแบบตาลอย ผมปิดหน้า โดยเฉพาะเลือกภาพขึ้นปกเป็นอะไรที่แฟนๆต่างบอกว่าลิซ่าสามารถสวยได้กว่านี้อีก แล้วทำไมถึงเลือกรูปที่มือเด่นกว่าหน้ามาขึ้นปก ซึ่งจริงๆนะคะเพื่อนๆ ถ้าดูจากเบื้องหลังที่เป็นคลิปวิดีโอ คือลิซ่าสวยมากนะทุกคน feeling อารมณ์ inner อินใจมาเต็มๆ แต่แอดก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ ว่าทำไมเนี่ยไม่เอาภาพสวยๆมาขึ้นปก ก็ไม่รู้ว่าคนที่เลือกภาพนี้เป็นใครนะคะ ในขณะที่แฟนๆและชาวเน็ตต่างคาดหวังว่าผลงานครั้งต่อไปของลิซ่าเธอจะมีช่างภาพที่มีความเป็นมืออาชีพมากกว่านี้ แอดก็อัปเดตข่าวสารมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ อย่าลืมกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยสำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ